สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ผู้รอดชีวิตของผมก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะ จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ช่วยผู้รอดชีวิตเสร็จ แล้วผมก็ไปล่าสัตว์กันต่อ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะเมื่อ part ที่แล้ว แล้วก็มีคนดูตาดีนะที่หาสัตว์ที่ผมได้ยิงไว้เจอเฉยเลย ผมคนเล่นแล้วก็คนตัดต่อ ยังไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนเห็นคนดูเม้นบอกนะ ผมไม่เห็นได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะขับรถเข้าไปในเมืองกันนะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเก็บของกันก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงอะไรเนี่ยตกใจหมด เมื่อกี้มีผู้รอดชีวิตยิงแล้วยิงตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจสิทุกคนยิงตรงไหนไม่รู้ แล้วแถวๆบริเวณนี้มีซอมบี้หรือเปล่าแถวๆบริเวณนี้ไม่มีซอมบี้ก็คงไม่แปลกหรอกจากเมื่อ part ที่แล้วผมก็ได้มายิงซอมบี้ตรงนี้ไปแล้วนี่ มาทุกคนเดี๋ยวขอเช็คอาวุธกันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจผู้รอดชีวิตนึกว่าเป็นซอมบี้ เอานั่นไงซอมบี้อยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย headshot ครับผมโอเค โดนหัวไปหนึ่ง เฮ้ยยิงไม่โดนยิงเบ้ายิงเบ้า มีอีกไหมมีอีกไหมด้านล่างตรงนี้ด้วยเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน โอเค ล่วงไปสองเอาแล้วรถมา drop อะไรตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องยิงใส่ถังน้ำมันทุกคน เอาไม่ระเบิดด้วยนะ เอาทำไมไม่ระเบิดอ่ะ ช่างมันละกัน ยิงไม่โดนเลยยิงว่าวยิงว่าว ยิงรถมันไม่ต้องซ้ำที่หัวเอาซ้ำไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยดีนะยิงทันเมื่อกี้ เอายังไม่ร่วงอีกเหรอ โอเคยิงซ้ำดีนะที่ผมยิงทันเมื่อกี้ถ้าผมยิงไม่ทันผมบอกเลยพวกเราชีวิตจะโดนซอมบี้ตบอย่างแน่นอนเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงอะไรของมันวะเนี่ยยิงโดนรถผมเนี่ย โอเคเฮ้ยยิง no scope ยิง no scope โอเคมา เดี๋ยวพาพวกเราชีวิตเข้าไปในเมืองดีกว่าตอนนี้ก็ มีพวกโจรเกิดนะทุกคนอยู่ด้านหน้าเลยสงสัยต้องขับรถหนีพวกมันนั่นแหละ เอาดิขึ้นดิเร็วๆลีลาทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวก็โดนพวกโจรยิงซะหรอก ตรงนี้ออกได้ไหมโอเคทุกคนตรงนี้ออกได้
Cover star a fucking psych.
ตรงนี้ออกไม่ได้ตรงนี้ออกไม่ได้ต้องออกทางใหม่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคอมของผมมันจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน อยากจะมีตังค์อัพคอมอัพการ์ดจอก็ได้คอมเริ่มจะไม่ไหวแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะการ์ดจอหรือ CPU ของผมหรอกมันเป็นเพราะแรมนะทุกคนแรมของผมไม่เพียงพอนั่นเอง ผมน่าจะเอาตังค์ไปซื้อแรมนะทุกคนไม่น่าเอามาซื้อจอเลย
Fucking psych.
ราคาจอกับราคาแรมก็พอๆกันเลยนะโอ้โห ไม่น่าซื้อจอเลยทุกคน น่าจะซื้อแรม8 กิกนะ จะเล่นเกมลื่นกว่านี้เลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนแล้วเนี่ยเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ย เข้ามาในเมืองแบบเต็มตัว และตอนนี้รถก็พังเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมต้องจอดรถไว้นะต้องหาพื้นที่สำหรับในการตั้งแคมป์ก่อน ต้องดูพื้นที่ไปด้วยนะถ้าคลิปนี้มันไม่ค่อยลื่นก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน มันไม่ลื่นจริงๆอ่ะ มันกระตุกบางช่วงด้วย มาเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปฝั่งนี้กัน ตอนนี้มีพวกโจรตามผมมาแล้วทุกคนอยู่ด้านหลังเลยปล่อยให้มันยิงกันกับซอมบี้ไปนะเราอย่าไปสนใจมันเลย ยังไงมันก็สู้ซอมบี้ไม่ได้อย่างแน่นอนพวกโจรเนี่ย ถ้ามาเยอะก็สู้ได้นะแต่ยังไงก็สู้ไม่ได้
Cover star a fucking psych.
ตอนนี้ผมก็ขับรถเข้ามาที่แถวบริเวณริมแม่น้ำนะทุกคน ซอมบี้ด้านล่างคือบอกเลยว่าเยอะมาก
I saw you crawling down the fucking drain this
มาทุกคนเดี๋ยวผมขอ ลงไปฟาร์มของก่อนนะ ขอ loot ของกันก่อนเลยจะเรียก loot ของหรือฟาร์มของก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนวิธีเรียกกันดูนะเป็นการ loot ของละกันโอเค ซอมบี้ไหลลงไปตามน้ำแล้วทุกคนอ้าว นี่ไงโอเคมา loot ของมาก่อน อันนี้ไม่พบของเลยแล้วก็มีพวกโจรอยู่ด้านบนนะไม่รู้ว่ามันจะมายิงผมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจ ดูดิทุกคนซอมบี้อย่างเยอะเลยเอาแล้วผู้รอดชีวิตของผมโอเคไม่ตามมาหนึ่งคน แล้วไปยืนนิ่งทำไมล่ะเนี่ยไม่ตามมาเดี๋ยวนะทำไมซอมบี้ตัวนี้มันเหมือนกับผู้รอดชีวิตของผมจังเลยเนี่ย เหมือนกันมากๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวยิงสิยิงสิเอาไม่ยอมยิงไม่ยอมยิงล่ะ บอกเลยถ้าไม่ยิงแบบนี้ ผู้รอดชีวิตของผมจะไม่รอดอย่างแน่นอน นี่ด้วยหนึ่งตัว โอเค ตอนนี้มีพวกโจรขับรถตามมานะทุกคน อยู่ฝั่งนู้นเลยเฮ้ยมันตามมานี่หว่านี่ไงโอเคยิงหัว เพราะว่าผมจะไม่ยิงมันดีกว่านะปล่อยให้มันยิงกันกับซอมบี้ไปก่อน ปล่อยให้มันยิงกับซอมบี้ไปก่อนนะ ผู้รอดชีวิตนี่ยืนทำไมล่ะเนี่ยทำไมไม่ยิง โอเคล่วงไปแล้วขอฟาร์มของก่อน ขอ loot ของจะเรียก loot หรือเรียกฟาร์มก็ได้นะ อันไหนที่มันถนัดปากสุดก็เรียกอันนั้นแหละ โอเคตัวนี้น่าจะยังไม่ได้ฟาร์มของนะ2 ชิ้นเลยตอนนี้คือบอกเลยว่าของเยอะมากเลยทุกคน ของเยอะจริง ตอนนี้ผมสามารถ craft ผ้า bandage ได้แค่ชิ้นเดียวเอง ตอนนี้มี airdrop เกิดนะทุกคนไม่รู้ว่าตรงไหนขอดูแผนที่ก่อน ตอนนี้มี airdrop เกิดอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆกับสถานีตำรวจแต่ผมก็จะไม่ไปเก็บ airdrop หรอกนะเพราะว่าเก็บไปมันก็ไม่ได้อะไรนอกจาก กล่องเสบียงหรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นอาวุธก็ได้นะอาวุธก็ไม่ต้องหาเยอะอะไรมาก มีแค่นี้ก็ใช้ไม่หมดแล้วทุกคน ขอใช้เป็น SVD บ้างนะตอนนี้กระสุน sniper ของผมเหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง กระสุน SVD ของผมเหลืออยู่แค่นิดเดียว เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะผู้รอดชีวิตของผม เอาผู้รอดชีวิตของผมหนึ่งคนหายไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าโดนซอมบี้จัดการไปแล้วน่าใช่นะไม่แน่ใจว่าโดนซอมบี้จัดการหรือเป็นไอ้โจรที่มันยิงเมื่อกี้เนี่ย ผู้รอดชีวิตผู้ชายของผม ไม่รอดแล้วทุกคน ต้องไปช่วยเพิ่มมาอีก2คนนะผมจะช่วยผู้รอดชีวิตมาอีกแค่1คนนะทุกคนถ้าเกิดว่าช่วยมาอีก2คนมันจะเป็น3คนไงและมันก็จะชุลมุนเกินไปก็ช่วยมาแค่1คนให้เป็น2นะ รวมกับตัวผมเป็น3 อันนี้ยิงไม่ตายใช่ไหมต้องซ้ำที่หัวโอเคกระสุนเหลือ3นัดแล้วทุกคน ต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วจังหวะนี้โอเคฟาร์มของก่อน4ชิ้น แล้วพวกโจรที่มันอยู่ด้านบนมันทำอะไรวะเนี่ยมันไม่ยอมลงมาเนี่ยโอเคมาได้เวลาที่เราจะขับรถไปจุดต่อไปกันเลย เอาขึ้นเร็วๆสิขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆอย่ารีรอเดี๋ยวก็โดนซอมบี้ตบเอาซะหรอก
You are utterly ridiculous.
ฝั่งนู้นเต็มเลยทุกคนไอ้ด้านบนฝั่งนู้นเนี่ย ผมว่ามันต้องมีเยอะอย่างแน่นอนตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงเนี่ยทุกคน ตอนนี้มันเป็นเวลา 18:15 น.ต้องไปหาพื้นที่สำหรับการตั้งแคมป์ก่อนนะ
You're the cover star of
ทางนี้ออกได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากขับรถลงไปนะเผื่อบางทีรถอาจจะจมน้ำก็ได้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีอาการฝนตกนะใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเคทุกคนตรงนี้ขึ้นได้นะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องขับรถไปจัดการในพวกโจรก่อนนะถ้าเกิดว่าผมไม่จัดการพวกมัน เดี๋ยวในอนาคตมันอาจจะขับรถตามผมไปได้นะแบบว่ายิงผมคาแคมป์เลยก็ได้ แต่ก่อนอื่นผมต้องซ่อมรถก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ารถควันมันจะขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำพังแสดงว่าเราใช้รถคันนั้นคือนานมากเลยนะ มาทุกคนตอนนี้มีพวกโจรอยู่ด้านหน้านี่เอง ขอลงรถก่อนเลยแล้วกันนะตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ไม่สามารถเข้าได้ บนตึกนี้เข้าได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนตึกนี้นะทุกคน มี airdrop เกิดตรงไหนเนี่ย airdrop เกิดจุดใหม่แล้วอยู่บริเวณขวามือฝั่งนู้นเลยไกลๆฝั่งนู้น โอเคเดี๋ยวขอหาทางขึ้นก่อน เอาออกสิออกสิ ทำไมขึ้นบันไดไม่ได้เนี่ยเอาโอเคต้องขึ้นฝั่งนี้ พวกเราชีวิตของผมจะขึ้นตามมาหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่บางทีผมอาจจะตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะ อุ้ยเดี๋ยว ทุกคนดูซะก่อนว่าด้านล่างมีอะไรอย่างนี้ต้องใช้เป็น RPG นะ ยิงเปิดไปก่อน1นัด ตูม ตอนนี้กระสุน RPG ของผมก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร อยู่ดีๆก็ร่วงเหรอ โอเคทิ้งไปเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหล่นลงไปใส่หลังคารถผมเฉยเลยเนี่ย หล่นลงกระโปรงรถสิโอเคมาขอขึ้นกันก่อน เอาทุกคนตอนนี้พวกโจรก็ได้หายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะ น่าจะสู้ซอมบี้ไม่ได้นะน่าใช่เลยคนสู้ซอมบี้ไม่ได้ก็เลย ยังไงสละชีวิตซะ เฮ้ยบนนี้สามารถตั้งแคมป์ได้นะทุกคนแบบว่ามุมสวยเลยสามารถมองเห็นวิวฝั่งนู้นได้เลยภูเขาฝั่งนู้นเนี่ยมาทุกคนได้เวลาที่เราจะวางเต็นท์กันก่อนเลยผมก็จะวางเต็นท์ไว้ตรงนี้นะ โอเคเต็นท์ยังมี1ชิ้นนึกว่าลืมเก็บเต็นท์มาแล้วก็แคมป์ไฟด้วย แคมป์ไฟผมน่าจะไม่ได้เก็บมานะ จริงๆด้วยทุกคนแคมป์ไฟไม่ได้เก็บมาเลยอะวางแคมป์ไฟไว้ตรงนี้เลยโอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องดูน้ำดูอาหารกันก่อน ตอนนี้น้ำกับอาหารของผมมันเหลือแบบว่าโอ้โห ไม่ใช่ว่าเหลือทำยังไงถึงเราจะได้เนื้อมาเนี่ยทุกคน โอเคกินไปก่อนแล้วก็น้ำด้วยไม่สามารถนอนได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ซอมบี้ด้านล่างมีเยอะมากเลย นี่ไงพวกโจรที่มันโดนซอมบี้ตบนะ โอเคตอนนี้กระสุนเหลือนัดสุดท้ายตัวท้ายอยู่ไหนตัวท้าย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง อุ้ยเดี๋ยวนะเกือบตกทุกคนดูดิเกือบตก ดีนะไม่ตกลงไปเนี่ยถ้าตกลงไปบอกเลยว่าแย่ แบบแย่มากแล้วทำไมฝั่งนี้ผมมองไม่เห็นซอมบี้เลยอะ อยู่ไหนอยู่ไหน ต้องเคลียร์ด้านล่างกันก่อน เดี๋ยวผมว่าผมต้อง craft กระสุนเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนทำไมกล่อง craft อาวุธของผมมันหายเนี่ย ผมลืมเก็บมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออนั่นน่ะสิ กล่อง craft อาวุธหายเฉย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ผมต้อง craft ใหม่นะทุกคนไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน อย่าบอกนะนี่ไง นี่ไงกล่อง craft อาวุธอ๋อตอนแรกผมไม่ได้กะว่าจะมาที่นี่นี่ใช่ไหม ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ได้มาที่นี่ผมก็เลยไม่ได้เก็บเอาที่ craft กระสุนมาด้วย ไม่เป็นไรทุกคนขอ craft ใหม่เลยแล้วกันนะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เข้าเมืองนะแต่ไม่ได้เข้าเมืองมาไงก็เลยไม่ได้เอาตัว craft มาด้วย มาทุกคนเดี๋ยวผมขอ craft กระสุน sniper กันก่อนเลยแล้วกันนะกระสุน sniper สามารถ craft ได้101นัด มันมีในแม็กอีก1นัดนี่ แล้วก็กระสุนปืนพกด้วยปืนพกไม่สามารถ craft ได้ Assault Rifle ไม่สามารถ craft ได้ MG ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ชิ้นส่วนในการ craft กระสุนก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ขอดูด้านล่างก่อนว่ามีซอมบี้ตรงไหนบ้างอุ้ย นี่เลยโอเคโดนหัวไปหนึ่ง ต้องโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบแล้วมันมีอีกหรือเปล่าเนี่ยตรงไหนวะทำไมไม่เห็นเลยเนี่ย อยู่ไหนวะอยู่ชั้นล่าง อยู่ด้านล่างเลยทุกคนแต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นนะทุกคน ไปฝั่งนู้นดีกว่า แล้วไม่ก็ฝั่งนี้ก็ได้ แต่ยังไม่เจอตัวนะ น่าจะมี scope แบบว่าเป็นยังไง Night Vision อะถึงมันจะมองเห็นตอนกลางคืนได้นะแต่นี้มันไม่มีไงมาทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนกันก่อน ตอนนี้นอนได้หรือยังตอนนี้ก็ยังไม่สามารถนอนได้นะหลังร้านตรงนี้มีซอมบี้หนึ่งตัวโอเคโดนไปหนึ่ง เดี๋ยวผมว่าผมต้องลงไปจัดการซอมบี้ก่อนนะทุกคนเก็บเต็นท์ดีกว่าเอาลงไปนอนชั้นล่างนะเพราะว่าด้านบนมันขึ้นยากเกินไป ต้องลงไปชั้นล่างนะต้องลงไปชั้นล่างถึงมันจะได้แบบว่าสะดวกหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบร่วงเกือบร่วงเอาลงดิ เอาทำไมมันไม่ลงอะทุกคนอ๋อโอเคลงแล้ว ตกใจนึกว่ามันจะไม่ลงให้ ไหลลงไปเรื่อยไหลลงไปเรื่อยจะโดนซอมบี้ตบหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะซอมบี้มันไปอยู่ไหนทำไมไม่เห็นเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าซอมบี้มันเข้าไปอยู่ในโกดังนี้เนี่ยเออน่าใช่นะทุกคน ซอมบี้มันเข้าไปอยู่ในโกดังแล้วผู้รอดชีวิตของผม อยู่ไหนวะเนี่ยผู้รอดชีวิตของผมอยู่ด้านบนเหรอ ทำไมไม่ตามลงมา ก็แปลกใจกับมันเหมือนกันนะทำไมมันไม่ตามลงมาเนี่ยมันไม่ตามผมมาเฉยเลยทุกคนไม่รู้จะต้องทำยังไงนะ ตอนนี้ผมใช้คำสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ลงมา ก็ไม่เป็นไรปล่อยให้อยู่บนนั้นนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปหาที่ตั้งแคมป์ใหม่นะ ไปหาที่ตั้งแคมป์ใหม่เลยละกัน แล้วซอมบี้มันไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ยอยู่ชั้นบนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้ฝนตกด้วยนะทุกคน มาขอตั้งแคมป์แถวๆบริเวณนี้เลยละกันนะ อยู่ใต้สะพานนี่แหละ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ โอเค อันนี้มันไม่ใช่ตัวที่มันขึ้นบนเรดาร์นี่หว่าทุกคน เดี๋ยวนะมีซอมบี้วิ่งมีซอมบี้วิ่ง นี่ไงโอเค อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยครับผมมาได้เวลาที่ผมจะตั้งแคมป์ ยังไม่สามารถตั้งแคมป์ได้ เป็นอะไรที่ทุลักทุเลในการตั้งแคมป์มากเลยนะ หวังว่าคงจะนอนได้แล้วใช่ไหมเต็นท์โอเคเต็นท์แล้วก็แคมป์ไฟด้วย วางแคมป์ไฟไว้ตรงนี้โอ้ยเวียนหัวเวียนหัว ที่คาดกระสุนวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมีซอมบี้มาทุกคน ตรงนี้ตรงนี้นี่ โอเคเรียบร้อย มาแบบนี้ก็ฟาร์มของสิครับ นี่ด้วยนี่ด้วย ทำไมจะตั้งแคมป์ทีไรซอมบี้ไม่ชอบมา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ โอเคเดี๋ยวขอวางเต็นท์ก่อน ต้องวางเต็นท์ตามนะทุกคนมาได้เวลานอนโอ้โหดูดิยังไม่สามารถนอนได้นะเพราะว่าตอนนี้ซอมบี้มันเยอะมาก ใช้เป็นลูกซองดีกว่าอุ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วยโอเคตรงไหนอีกทีนี้ อยู่ตรงไหนวะทำไมไม่เจอเลยอ่ะดูดิ ตรงนี้ด้วยเหรอตรงนี้น่าใช่เดี๋ยวติดเสาติดเสา น่าจะอยู่ด้านบนนะทุกคนอยู่ด้านบนสะพาน ผมว่าผมไปจากที่นี่ดีกว่านะเพราะว่ายังไงผมก็ไม่สามารถนอนได้ ด้วยเดี๋ยวมันมีซอมบี้ด้านบนด้วยไงจะขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ย มาได้เวลาที่เราจะย้ายที่กัน ปล่อยให้พวกเราชีวิตอยู่ที่นี่นี่แหละ ต้องฟาร์มของก่อนทุกคนตอนนี้คือของได้เยอะมากเลย ต้องไปหาที่ตั้งแคมป์ หรือไม่บางทีผมก็อาจจะขับรถเข้าไปที่เดิมก็ได้นะ ไปจุดไหนหรอที่เดิมก็ในป่าเหมือนเดิมนะไปที่เขตทะเลทรายจุดไหนที่ผมอยู่ผมก็จะกลับไปตรงนั้นแหละทุกคนนี่ไงจุดที่ผมได้อยู่ ก็คือตรงนี่เลยก่อนอื่นผมต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะทุกคนไม่รู้จะไปหาเฮลิคอปเตอร์ที่ไหน ต้องเอารถไปด้วยนั่นน่ะสิผมขับเฮลิคอปเตอร์ไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องใช้รถ รถที่ผมเอามานี่ก็จะเป็นรถที่ผมได้ save ไว้นะไม่อยากให้มันทิ้งแบบว่าเกินการนะก็เลยต้องเก็บมาด้วย มีซอมบี้เดินมาตรงนี้ ถ้าล้มนี่คือบอกเลยว่าสมจริงมากเลยทุกคน เดี๋ยวไว้ผมมีตังค์ที่ผมค่อยมาอัพแรมนะทุกคนตอนนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนเล่นแบบกระตุกกระตุกนี่แหละตอนที่ผมไม่อัดคลิปไม่เป็นไรนะคือบอกเลยว่าเลื่อนมากเลย frame rate 100กว่า ปรับภาพแบบกลางๆนะ frame rate 100กว่าเลยแต่พออัดคลิปไปด้วยมันก็จะเหลือประมาณสัก60เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขึ้นรถผิดคันทุกคน ขอโทษด้วยขึ้นรถผิดคัน จะรอดจากที่นี่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย สภาพรถคันนี้ยังดูดีกว่ารถผมอีกเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะขับรถเข้าไปในเมืองเหมือนเดิม ผู้รอดชีวิตก็ทิ้งไว้นี่นี่แหละ มา ได้เวลาที่เราจะขับรถกลับไปที่เดิมกัน เมื่อ part ที่แล้วผมว่าผมจะมาล่าสัตว์ไง แต่มันล่าสัตว์แล้วมันหาสัตว์ไม่เจอ พอดีว่ามองไม่เห็นนั่นเอง คนดูมองเห็นเฉยว่ามีสัตว์ดอกตรงไหน ที่ผมยิงไว้ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ พอผมย้อนกลับไปดู มันเจอจริงๆด้วย ต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอเค ต้องมาทางนี้ ต้องมาทางนี้ โอ้ กระตุกจริง กระตุกจริง ก็ไม่ได้ปรับภาพสูงอะไรขนาดนั้น มันกระตุกทำไมวะเนี่ย ต้องเดินทางอีกนานอยู่พอสมควรเลย ระยะทางมันก็ไกลด้วย3 ไมล์ 3 ไมล์กว่าเลย ระหว่างทางจะเจออะไรบ้างก็ต้องมารอลุ้นกันนะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมไปถึงเลยแล้วกันนะ ทุกคนคงทนดูภาพไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันกระตุกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมไปถึงเลยแล้วกันนะ อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้วว่าทำไมมันกระตุกเมื่อกี้ฝนมันตกนั่นเอง ตอนนี้ก็หายกระตุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แต่มีอาการกระตุกเล็กน้อย แต่ยังพอเล่นได้ เดี๋ยวขับรถแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องตัดแล้วกัน ขับแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ย เดี๋ยวชนชนชน ชนหมดแล้วจังหวะนี้ ในการที่เราชนแล้วมันมีเสียงดังเกิดขึ้น มันก็จะทำให้ซอมบี้ยังไง รู้สึกตัวได้นะ มันจะวิ่งตาม นี่แหละผมมาที่แถวบริเวณนี้แหละทุกคน ผมโดนซอมบี้วิ่งไล่ตามทั้งฝูงอ่ะ โดยเฉพาะตอนที่เราเริ่มเกมมาใหม่ๆนะทุกคน มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากเลย ถ้าเราเล่นแบบที่ไม่มีอาวุธนะ ซอมบี้มันจะวิ่งไล่ตามตั้งแต่เริ่มต้นจนที่เรามีอาวุธแหละ ถ้าเราจัดการมันไม่ได้นะ มันก็จะวิ่งตามแบบนั้นแหละ เอาละทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่ผมโอ้ไม่ชน ตอนนี้สภาพรถของผมดูไม่ได้เลยอะดูดิ สภาพคือบอกเลยว่าเละมากๆ เละจริงๆ ล้อหน้านี่เบี้ยวกันเลยทีเดียว ทุกคนดูสิ มันเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลย มันเป็นช่วงบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะ ดูดิ สวยมาก มันยังมีเมฆลอย ยังไง ลอยฝนตกอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อ part ที่แล้วผมจำได้เลยทุกคนว่าบนหลังคารถของผมมันไม่มีสัมภาระนี่ ไม่มีสัมภาระด้านบนหลังคารถนี่ แต่ตอนนี้มันมีเฉยเลย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ซอมบี้ ซอมบี้อย่างเยอะเลยอะ ซอมบี้เยอะจริง ตอนนี้มันวิ่งตามผมมา แต่มันก็คงตามรถไม่ทันหรอก ผมบอกเลยนะ ถ้าซอมบี้วิ่งตามรถได้ บอกเลยเป็นอะไรที่ <laughs> อยู่ยากนะ โลกใบนี้มันอยู่ยากเลยแหละ เอาละทุกคน ตอนนี้ก็ได้ขับกลับมาที่แคมป์ประจำเป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่แคมป์ประจำสิ แคมป์ชั่วคราว แล้วผมได้ลืมเก็บอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้ลืมอะไรนะ ที่เมืองเนี่ย ลืมอยู่แค่อย่างเดียวก็คือผู้รอดชีวิตนั่นแหละ ลืมผู้รอดชีวิตไว้ที่เมืองนะ ก็เอาไว้นั่นแหละ เป็นการทิ้งผู้รอดชีวิตไว้ในเมืองนะ อันนี้คือทิ้งไว้เลยนะ ทิ้งผู้รอดชีวิตไว้ในเมือง ส่วนเราก็ออกมาใช้ชีวิตนอกเมืองตามปกติ วิเดียวทำไมรถคันนี้มันลอยได้เนี่ยไม่รู้ใครจะรอดใครจะไปก่อนนะผู้รอดชีวิตกับผม ผมก็ต้องอยู่รอดสิ อยู่รอดแน่นอนผู้รอดชีวิตก็ไม่น่ารอดหรอกผู้รอดชีวิตก็จริงแต่ไม่น่าจะรอดนะขนาดว่ามีผมยังไม่รอดเลยอะ เอาจริงนะขนาดว่ามีผมยังไม่รอดเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับไปรับนะ มันมีวิธีรับผู้รอดชีวิตมาแบบรวดเร็วนะทุกคนแค่กดคลิกเฉยๆอะ มันไม่ได้เป็นสูตรหรือเป็นอะไรทั้งสิ้นมันเป็นแค่ mod เฉยๆนะเป็นบั๊กนั่นเองไว้ง่ายผมไม่รู้เลยนะทุกคนว่าผมกลับมาที่แคมป์แล้วผมจะต้องไปเคลียร์ซอมบี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าผมก็น่าจะต้องกลับไปเคลียร์ซอมบี้นะกลับมาที่นี่เนี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห มีพวกโจรขับรถตามผมมาทุกคนด้านหลัง ตอนนี้มันก็ได้ลงรถเป็นที่เรียบร้อยเอ้าชนไม่ได้เหรอ เพิ่งรู้ว่านี้มันชนไม่ได้ นึกว่ามันชนได้ก็ชนซะเต็มแรงเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะกลับไปที่แคมป์ผมว่าผมต้องเอารถเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะตอนนี้พวกโจรมันขับรถตามผมมาทุกคน ต้องหาพื้นที่กำบังก่อนกำบังท้ายรถนี่แหละขอใช้เป็น sniper เลยแล้วกันนะ ระยะนี้มันช่างสวยซะเหลือเกินสวยแต่มองไม่ เห็นเลยเนี่ย ไปดีกว่าเดี๋ยวผมต้องขับรถเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะก่อนที่มันจะเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:00 แล้วทุกคน โอเคอันนี้ชนได้ตอนแรกก็นึกว่าชนไม่ได้เดี๋ยวเอา mark ออกก่อน ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ โอเคปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าผมรู้สึกว่าอยู่ที่นี่จะไม่ปลอดภัยซะเลยนะลองคิดสภาพดูสิถ้าเกิดว่าผมลงไปเดินนี้บอกเลยไม่รอดอย่างแน่นอน เพราะว่าซอมบี้มันคือบอกเลยว่าเยอะจริงๆแบบเยอะมากเลย ไอ้ซอมบี้ที่วิ่งนี่เยอะจริงๆเพราะว่ามันเป็นเวลาตอนกลางคืนด้วยไงซอมบี้วิ่งมันจะเยอะด้วยถ้าเป็นตอนเช้ามันก็เป็นเรื่องปกตินะแบบว่ามันจะวิ่งแบบปกติเลย ไม่เยอะสักเท่าไหร่อุ้ยชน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 มั่วแล้ว มาเดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนขอเติมให้เต็มถัง ตอนนี้มันมีพวกโจรขับรถตามผมมาทุกคนเดี๋ยวต้องขับรถหนีก่อนโอเคไปไปไปพอพอ เต็มถังพอดีเต็มถังพอดี เดี๋ยวให้ถึงแคมป์ก่อนเถอะอยู่ที่แถวบริเวณนี้มันไม่ปลอดภัยเฉยๆเนี่ยที่ผมจะลงรถไปยิงกับมันเนี่ย โอเคมาทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วด้วยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงตอนนี้เป็นเวลา 3:33 น.เวลาใกล้เคียงกับในชีวิตจริงนะตอนนี้เนี่ย ดึกเหมือนกันเลยตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้ ถึงสักทีทุกคนแคมป์ของผมกว่าจะถึงได้ขับรถวนไปวนมาหลายรอบเลย มาได้เวลาบวกกับพวกโจรแล้วแถวๆบริเวณนี้หวังว่าคงไม่มีซอมบี้ใช่ไหมอันนี้ไงมาแล้วมาแล้ว จอดเลยจอดเลยมันไม่สามารถเข้ามาหาผมได้นะถ้าเกิดว่ามันไม่มีถนนเข้ามาเนี่ย จอดรถสิ จอดรถสิยิงแบบสุ่มๆนะเผื่อบางทีอาจจะโดนก็ได้ไม่โดน มาได้เวลาที่ผมจะเข้านอนแล้วก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ใน part นี้เวลาก็ล่วงเลยผ่านมานานพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมนอนเสร็จแล้วผมก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะ ตื่นเช้ามาจะเป็นยังไง โอเค เช้ามาก็เป็นเช้าที่สดใสเลยนะ ตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย พวกโจรก็ยังอยู่จุดเดิมนะ sniper ส่องถึงหรือเปล่า sniper ก็ส่องไม่ถึงด้วย มันอยู่ไกล อยู่ด้านหลังบ้านฝั่งนู้นแหละ แล้วก็ไอ้ตรงที่ขับรถด้วย แล้วไอ้ตัวที่มันขับรถไปอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าขับรถลงเขาไอ้นี่ไง เจอแล้วทุกคน ยิงซ้ำ ลดความหลอนี่ไงยิงล้อ น่ายิงไม่ได้ทุกคน ยิงไม่ได้อย่างแน่นอน โอเคทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม